สวัสดีเจ้า สวัสดีเปื้อนๆนะเจ้า วันนี้เราจะมาย่าแกงขนุนเนาะเจ้า แกงมะนุนแบบตั้งเหนือเนาะ พี่เขาตำไว้แล้วเนาะ มีมะนุนแก่นหนึ่ง แก่นน้อยๆ มะเขือเทศ ใบพลู ใบอย่างก็ใบพลูนั่นเนาะ ชะอมจ้า แล้วก็กระดูกหมู กินคนเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ แต่แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย กินได้เป็นวันสองวันเลยนะเนี่ย โอเค ไปเริ่มทำกันดีกว่าเนาะ เราก็เอากระดูกหมูไปต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ต้มให้เขาสุกก่อนเนาะ แล้วก็ฟองข้างบนนะคะ มันจะสกปรก เราก็ตักออกไปนะคะ ตักทิ้งไปเลย น้ำมันจะได้ใสนะคะ แล้วก็เอาพริกที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็ทำแบบบ้านๆบ้านนอกเนาะ เอาน้ำไปล้างครกนะ แล้วก็เอากลับเข้าไปในหม้อเหมือนเดิมนะ แบบนี้ไง <laughs> เป็นคนบ้านนอกนะ คนบ้านนอกอ่ะ แบบที่เขาทำกันอ่ะ เขาบอกว่าตรงนี้แหละที่มันจะอร่อยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เอาขนุนลงไปต้มนะคะ เอาไปต้มให้มันเดือดนั่นแหละ แล้วก็ให้มันเปื่อยก่อนเนาะ ระหว่างนี้เราจะปรุงรสไปเลยก็ได้เนาะ ชอบรสไหนก็ปรุงไปเลย ตะกี้ในตอนช่วงท้ายคลิปอ่ะ เราไม่ได้บอกว่าเราใส่อะไรมั่งอะนะ เราเอาตามที่ชอบนะคะ จะผงนัว น้ำปลาร้า ผงปรุงรสอะไรก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย เอาที่รสชาติที่เราชอบ แบบว่าชอบกินแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็ทิ้งเอาไว้ให้เดือดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ ตอนนี้ขนุนก็เดือดแล้วนะคะ แต่ยังไม่เปื่อยนะ เราจะทิ้งเอาไว้ให้เปื่อยก่อนนะคะ แต่เราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะ เพราะเราก็ต้องการให้มะเขือเทศเปื่อยนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไป มันจะได้สุกพร้อมๆกันไปเลย คนนิดนึง เนี่ยไอ้ขนุนยังแข็งอยู่เลยอ่ะ เราก็ยังไม่รีบเนาะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆก่อน ต้มทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วก็สุกแล้วจ้ะ ใส่ชะอมไปเลย ชะอมกับใบชะพู ใช่ไหมอ่ะ เขาเรียกใบชะพูไหม น่าจะใช่เนาะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้ว พร้อมกินอร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเยอะไง เราใส่น้ำไม่เยอะ ขนาดนี้แหละพอดีแล้วค่ะ เสร็จแล้วร้อนๆ พร้อมกินค่ะ พร้อมกิน เสร็จแล้วค่ะ แกงขนุนแบบบ้านๆนะคะ แบบว่าบ้านๆทางเหนือนะคะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ สำหรับคนต่างแดนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ